สวัสดีครับ ผมดร.อุดม หงส์ชาติกุล นักออกแบบกระบวนการสร้างการเปลี่ยนแปลงเชิงระบบที่ปรึกษาด้านการสร้างความร่วมมือ ผู้ก่อตั้งห้องปฏิบัติการทางสังคมประเทศไทย ในวันนี้เนี่ย ผมจะมาพูดคุยกับทุกท่านในเรื่องของกลยุทธ์องค์กรฝ่าวิกฤต ผู้นำองค์กรและก็การเปลี่ยนแปลงครับ หัวข้อเรื่องนี้เนี่ยเราจะครอบคลุมฮะ ศาสตร์ทางด้านเรื่องขององค์กรครับ องค์กรคืออะไรฮะ องค์ประกอบขององค์กรคืออะไร การเป็นผู้นำนะครับ เรื่องของพฤติกรรม แล้วก็สิ่งที่อยู่ภายใต้พฤติกรรม จุดบอดกับผู้นำนะครับ แล้วก็เรื่องที่สี่ที่เราจะครอบคลุมกันในวันนี้ก็คือว่าผู้นำเชิงบวกครับ Theory U นะ แล้วก็การสร้างการเปลี่ยนแปลงอย่างมีส่วนร่วมครับ ทุกวันนี้เราอยู่ในโลกที่เปลี่ยนไวไม่แน่นอน แล้วก็ซับซ้อน แล้วก็คลุมเครือ เราจำเป็นฮะที่ต้องมีความสามารถที่จะมองเห็นภาพใหญ่ครับ เห็นความเชื่อมโยงในสิ่งต่างๆ ตระหนักรู้ฮะว่าเราคือส่วนหนึ่งของระบบฮะ ตระหนักรู้ว่าเราคือส่วนหนึ่งของปัญหา นะครับ การคิดเชิงระบบ การเป็นผู้นำเชิงระบบ การที่จะเป็นผู้นำเชิงบวกครับ ในวิกฤต มีโอกาส และขณะเดียวกันครับ ผมอยากจะเสริมเข้าไปว่าในทุกโอกาสก็มีวิกฤตอีกเช่นกันครับ ทักษะที่สำคัญในยุคนี้เนี่ยอาจจะเรียกได้ว่าคือทักษะในการที่เราจะหยุดฮะ เพื่อที่จะทบทวนสิ่งที่เกิดขึ้น ทบทวนตนเองนะครับ เพื่อให้ ไม่ตระหนกครับ และขณะเดียวกันเราก็อาจจะได้ตระหนักครับถึงโอกาส นะครับที่เราจะสร้างการเปลี่ยนแปลง แล้วก็ขณะเดียวกันเรื่องสำคัญครับ เราต้องให้เวลากับตนเองครับ เพื่อที่จะมีโอกาสมองไปข้างหลัง และขณะเดียวกันก็เพื่อที่จะมีโอกาสมองไปข้างหน้าด้วย องค์กรและองค์ประกอบขององค์กรครับ องค์กรเนี่ยประกอบด้วยระบบ ประกอบด้วยคนฮะ แล้วขณะเดียวกัน คำว่าระบบเนี่ยนะครับก็คือเรื่องของโครงสร้างองค์กร อาคารเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆ ระบบงานเทคนิควิธีการทำงานนะครับ อีกหนึ่งองค์ประกอบที่สำคัญขององค์กรนะครับ ซึ่งอาจจะกล่าวได้เลยฮะว่าถ้าหากขาดซึ่ง มนุษย์ขาดซึ่งคน องค์กรก็จะไม่เป็นองค์กรครับ เราจำเป็นต้องเรียนรู้ฮะว่าทำอย่างไรที่จะเกิดการพัฒนาเกิดการจูงใจนะครับ เราต้องเข้าใจพฤติกรรมขององค์กร เข้าใจเรื่องของศาสตร์เรื่องของจิตวิทยาครับ องค์กรเปรียบเสมือนภูเขาน้ำแข็งครับ สิ่งที่เรามองเห็น อยู่ระดับเหนือระดับน้ำทะเลเนี่ยนะครับก็จะเป็นเรื่องของโครงสร้างองค์กร เรื่องของตัวเป้าหมายนะครับเรื่องของระบบเรื่องของอาคารบ้านเรือนอะไรต่างๆนะครับมันมีอีกหลายสิ่งเลยครับที่อยู่ใต้ระดับน้ำทะเลซึ่งเราอาจจะมองไม่เห็นครับเรื่องกลุ่มก้อนเรื่องค่านิยมความเชื่อนะครับความขัดแย้งหรือแม้กระทั่งทัศนคติของทุกๆคนที่อยู่ในองค์กรนะครับซึ่งมีความหลากหลายนะครับ ในการขับเคลื่อนองค์กรเนี่ยนะครับ นอกเหนือจากสิ่งที่เป็นองค์ประกอบที่สำคัญเรื่องของทุนนะเรื่องของเงินเรื่องของเครื่องไม้เครื่องมือเรื่องของวัสดุแล้วเนี่ยนะครับเรื่องของระบบการทำงานเรื่องที่สำคัญเลยก็คือการที่จะขับเคลื่อนองค์กรไปก็คือต้องมีคนนะต้องมีผู้บริหารต้องมีผู้นำครับ การปรับยุทธศาสตร์องค์กรนะฮะซึ่งจะเป็นโจทย์สำคัญของทุกๆองค์กรเสมอมานะครับต้องเข้าใจว่าเรามี ปัจจัยนะครับที่จะเรียกว่าเป็นปัจจัยภายนอกนะครับอะไรคือโอกาสอะไรคือภัยคุกคามขององค์กร ขณะเดียวกันมันก็จะมีปัจจัยภายในครับก็คือเรื่องของจุดแข็งของเราคืออะไรอะไรคือจุดอ่อนของเรา สิ่งที่ต่างๆเหล่านี้เนี่ยเป็นองค์ประกอบที่จะมาทำเรื่องของยุทธศาสตร์องค์กรครับ เราต้องเข้าใจฮะว่าจริงๆแล้ว อันดับแรกเลยองค์กรของเราเราคือใครฮะเราเป็นใครฮะ เราทำอะไร และเราทำเพื่อใครฮะ นะครับ การที่เราจะสามารถ เข้าใจตนเองและขณะเดียวกันเพื่อที่จะสามารถมียุทธศาสตร์มีกลยุทธ์องค์กร ที่จะทำให้วิสัยทัศน์ที่องค์กรมีอยู่หรือเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ที่องค์กรมีอยู่เนี่ยเกิดขึ้นได้จริงก็เกิดขึ้นจากคนภายในองค์กรเองที่จะต้องเข้าใจตนเองครับ องค์กรเมื่อไม่มีคนก็จะไม่เป็นองค์กรครับ ปัจจัยภายในองค์กรคือปัจจัยที่สามารถควบคุมได้ครับ ผมเลยมีคำถามชวนคิดฮะที่อยากจะชวนทุกๆท่านคิดไปด้วยกันนะเวลานี้ก็คือว่า คุณเข้าใจคนอื่นเข้าใจเพื่อนร่วมงานมากแค่ไหนครับ คุณรู้จักทีมงานของคุณมากแค่ไหนครับ อันนี้เป็นคำถามที่ผมมักจะถามกับผู้นำ ในหลายๆโอกาสที่ผมได้มีโอกาสไปทำงานด้วยเสมอนะครับว่า เรารู้จักทีมงานของเราดีแค่ไหนครับ การที่เราบอกว่าเราตนเองเป็นผู้นำเนี่ยครับ คำถามนี้ฝากให้คิดกันเอาไว้ก่อนเลยนะครับ พฤติกรรมขององค์กรพฤติกรรมของคนที่อยู่ภายในองค์กรของเราเนี่ยนะครับ สิ่งที่เรามองเห็นพฤติกรรมอะไรต่างๆที่เราเห็นอยู่เนี่ยนะครับ เราเข้าใจไหมครับว่าทำไมถึงเกิดเหตุการณ์เหล่านั้นขึ้นทำไมคนถึงประพฤติปฏิบัติอย่างนั้นครับ อะไรคือค่านิยม อะไรคือความเชื่อพื้นฐานของเขาครับ อันนี้แหละครับคือสิ่งที่เราไม่เพียงแต่รู้จักคนของเราจากพฤติกรรมที่เขาแสดงออกเราเข้าใจไหมครับอะไรเป็นเหตุที่เขาแสดงออกแบบนั้นหรือแบบนี้ อันนี้คือสิ่งที่เป็นคำถามที่สำคัญสำหรับผู้นำทุกๆคนนะครับ ผู้นำ มีการแบ่งผู้นำเป็นหลายศาสตร์หลายทฤษฎีนะครับแต่สำหรับผมวันนี้อยากจะชวนทุกท่านครับเรามีผู้นำสองประเภทเท่านั้นเองครับ ประเภทที่หนึ่งก็คือผู้นำแบบเป็นทางการครับ ผู้นำแบบเป็นทางการก็คือผู้นำที่ตามตำแหน่งตามโครงสร้างขององค์กรตามบทบาทตามอำนาจหน้าที่ที่มีอยู่สิ่งที่ได้รับมอบหมายนะครับหน้าที่การงานอะไรต่างๆกับอีกหนึ่งเรื่องฮะคือผู้นำตามธรรมชาติครับ ผู้นำทางด้านความคิด ผู้นำจิตวิญญาณครับ ซึ่งคนเหล่านี้คุณลักษณะเรามักจะเห็นครับว่าเขาคือคนที่เห็นแก่ส่วนรวมเขามักจะเสียสละ เขามีปัญญาเขามีความชำนาญอะไรบางอย่างครับ ผู้นำตามธรรมชาติเนี่ยมักจะได้ใจเป็นที่รักแล้วก็เป็นที่นับถือของคนอื่นๆครับ อาจจะเรียกได้ว่าเป็นผู้นำทางความคิดที่สำคัญเลยนะครับ ผู้นำตามธรรมชาติมักจะเป็นนักสื่อสารที่ดีด้วยครับเขาสื่อสารเก่งนะ ลองค้นหากันดูไหมครับท่านผู้นำครับที่กำลังดูอยู่นี่นะฮะ มองเห็นรอบๆตัวไหมครับว่าใครคือผู้นำตามธรรมชาติในองค์กรของท่านบ้าง หาเขาให้เจอนะครับแล้วเราทำงานร่วมกันกับเขาเนี่ยจะสามารถขับเคลื่อนองค์กรไปได้อย่างดีทีเดียวนะครับ คำถามชวนคิดต่อมาครับที่ผมอยากจะชวนทุกท่านคิดนะครับ ทำไมฮะคนเราเห็น แล้วก็อยู่ในเหตุการณ์เดียวกันเลยนะฮะนั่งฟังเรื่องเดียวกันอยู่นะครับก็รับรู้ต่างกันไม่เหมือนกันครับ ทำไมคนเราเห็นหรือคิดไม่เหมือนกันครับ คำถามชวนคิดต่อมาครับเคยเป็นไหมฮะ เวลาที่พูดคุยกับคนที่เราชอบ เราก็บอกว่าเออพูดได้ดีมากเลยมีเหตุผล นะครับขณะเดียวกันเรื่องเดียวกันเลยนะครับมีอีกคนหนึ่งมาพูดเราบอกว่าโอ้โหไม่เห็นได้เรื่องเลยนะครับพูดอย่างนี้ได้ยังไง คิดอย่างนี้ได้ยังไงนะครับเกิดอะไรขึ้นครับ เมื่อมาถึงตรงนี้นะฮะมันเป็นเรื่องของจุดบอดกับผู้นำครับ เราไม่มีทางหรอกครับที่จะรู้ทุกเรื่องฮะ ไม่มีใครหรอกครับที่จะรู้ทุกเรื่องด้วยตัวเราเองครับเปรียบเสมือนตาบอดคลำช้างครับ ตาบอด ถูกนำไปที่ช้างนะครับหลายๆคนฮะคนหนึ่งจับที่ใบหูของช้างก็บอกว่าช้างมีลักษณะเหมือนใบบัวครับ ขณะเดียวกันตาบอดอีกคนหนึ่งไปจับช้างฮะเช่นกันครับแต่ไปจับเอาโดนงาเข้าครับ ก็จะบอกว่าโอ้ช้างเนี่ยมีลักษณะเหมือนไม้พลองเลย นะครับเหมือนกระบองครับแข็งๆครับ พูดได้ยังไงที่จะบอกว่าเหมือนกับใบบัวนะครับ ตาบอดคนที่สามฮะไปจับโดนหางช้างเข้าครับ บอกทันทีเลยนะฮะว่า สองคนแรกเนี่ย โกหกครับพูดไม่จริงครับ ช้างเนี่ยเปรียบเสมือนเชือกเท่านั้นเองฮะ ยาวๆเลยนะครับ แล้วก็มี หยาบ มากๆเลยนะครับ ไม่มีทางเป็นไปได้เลยที่ช้างจะเหมือนใบบัว ช้างไม่มีทางจะเป็นไม้พลองนะครับ สิ่งต่างๆเหล่านี้ครับคือสิ่งที่อยากจะแสดงให้เห็นว่า เรา มองเห็นสิ่งที่มองไม่เห็นหรือเปล่าครับ ผู้นำครับ ถ้าหากเรา ไม่รู้ในสิ่งที่เราไม่รู้นะฮะ ก็เปรียบเสมือนกับการที่เราปาเป้าเนี่ยแหละครับ ถ้าหากเราปาเป้าโดยการที่เราผูกตาเอาไว้ฮะ ยากมากๆนะครับที่เราจะ ปาเข้าไปสู่ใจกลางของเป้าตามที่เราต้องการนะ นะครับเพราะฉะนั้นผู้นำต้องรู้ในสิ่งที่ ว่าเราเนี่ยยังไม่รู้อีกเยอะครับเพื่อที่เราจะมีโอกาสที่จะรู้มากขึ้นครับ ในเรื่องของกระบวนการที่เราจะมาสร้างให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเนี่ยนะครับมีศาสตร์มีผู้ที่คิดค้นกระบวนการขึ้นมาหลากหลายครับ สิ่งที่ผมอยากจะ มาแบ่งปันกับทุกท่านในวันนี้เนี่ยคือเรื่องทฤษฎี U ครับ ทฤษฎี U เนี่ยถูกนำเสนอโดยศาสตราจารย์ออตโตชาร์เมอร์นะครับซึ่งท่านอยู่ที่ เอ็ม ไอ ที นะครับ ท่านให้ความสำคัญ เกี่ยวกับเรื่องของการที่เราจะรับรู้ข้อมูลใหม่ๆอย่างไม่ปิดกั้นตนเองครับ เพื่อที่เราจะสามารถเข้าใจ สิ่งที่เป็นไปสิ่งที่เกิดขึ้น อย่างลึกซึ้งครับ และเพื่อที่จะมีโอกาสครับที่เราจะสร้างสรรค์ สิ่งดีๆร่วมกันกับผู้อื่นครับ และในกระบวนการของทฤษฎี U สามขั้นตอนนะครับที่จะทำให้เกิดการเรียนรู้ที่จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเนี่ยนะครับ สรุปออกมาได้สามขั้นตอนนี้แหละครับ ขั้นตอนที่หนึ่งคือเรื่องของการเปิดความคิดครับ เปิดความคิดเปิดกว้างครับทิ้งกรอบความคิดเดิมๆทิ้งกรอบความเชื่อเดิมๆของเราฮะที่เราคิดว่าเรารู้แล้วเนี่ยนะครับ วางเอาไว้ครับพักเอาไว้ก่อนครับ เปิดความคิดของเราแล้วเราก็มาเปิดหัวใจครับในขั้นตอนที่สอง ที่จะมีความกล้าหาญนะ ที่จะบอกว่ากล้าหาญทางด้านจิตใจนะครับที่จะไม่ยึดติดกับข้อมูลเดิมๆไม่ยึดติดกับสิ่งความเชื่อเดิมๆของเราเปิดหัวใจของเราที่จะรับรู้ข้อมูลใหม่ๆครับ และสำคัญอย่างยิ่งครับในขั้นตอนที่สามก็คือเรื่องของการเปิดความมุ่งมั่นครับ ที่จะมุ่งมั่นที่จะสร้างสรรค์เรื่องราวอะไรใหม่ๆร่วมกันกับผู้อื่นครับร่วมกันกับทีมงานของเราครับเพื่อที่จะสร้างให้เกิดการเปลี่ยนแปลงครับ เพื่อให้เราสามารถเปิดความคิดเปิดหัวใจแล้วก็ขณะเดียวกันเปิดความมุ่งมั่นได้เนี่ยนะครับ ผมอยากจะนำเสนอนะครับเรื่องของการสื่อสารสี่รูปแบบฮะ เพื่อให้ผู้นำเพื่อให้ทุกท่านสามารถนำไปปรับใช้ในการที่จะปรับเปลี่ยนองค์กรได้ต่อไปครับ การสื่อสารสี่รูปแบบรูปแบบที่หนึ่งเนี่ยนะครับก็คือเรื่องของดาวน์โหลดครับ การสื่อสารการพูดคุยแต่เพียงคนเดียวครับ เหมือนเช่นอย่างที่ผมกำลังเล่าให้ทุกๆท่านฟังอยู่ทุกวันนี้ครับณเวลานี้ครับ ดาวน์โหลดคือการถ่ายทอดทางเดียวครับ ท่านไม่มีทางรู้เลยนะฮะว่าคนฟังเขากำลังคิดอะไรอยู่ฮะ นะครับ รูปแบบการพูดการฟังแบบที่สองเนี่ยเรียกว่า debating ฮะ การพูดการฟังแบบที่เรียกว่าผู้ฟังเนี่ยมีวัตถุประสงค์อย่างชัดเจนนะ ว่าฟังว่าเมื่อไหร่ผู้พูดจะหยุดพูดฮะ แล้วเพื่อที่จะเห็นต่างครับเพื่อที่จะโต้เถียงครับเพื่อที่จะเอาชนะครับ รูปแบบการพูดการฟังแบบที่สองเนี่ย ก็จะเป็นการที่ผู้พูดเนี่ยนะครับเอาต้นทุนเดิมเอาความรู้เดิมเอาความคิดเดิมๆมาเพื่อที่จะเอาชนะกันครับ ทีนี้ จะบอกว่าการพูดการฟังสองรูปแบบนี้เนี่ยอาจจะพูดได้ว่าผู้ฟังแทบจะไม่ได้ความรู้อะไรใหม่ๆไม่ได้ข้อมูลอะไรใหม่ๆเลยนะครับ การพูดการฟังแบบที่สามเนี่ยเรียกว่า dialoguing ครับ คือการพูดการฟังแบบที่เราพยายามที่จะเข้าใจผู้อื่นให้มากขึ้นครับ ถ้าหากเราก้าวขึ้นมาถึงตรงนี้ได้นะครับในเรื่องของ dialoguing ได้เนี่ย เราจะสามารถเข้าใจผู้อื่นได้มากขึ้นครับ และขณะเดียวกันรู้ว่าทำไมเขาถึงคิดแบบนั้นรู้ว่าทำไมเขาถึงปฏิบัติแบบนี้ครับ รูปแบบการพูดการฟังแบบที่สี่เนี่ยนะครับซึ่งเป็นแบบที่เรียกได้ว่า น่าสนใจที่สุดเลยนะฮะเรียกว่าปิ๊งแวบร่วมกันเนี่ยฮะ คือ presencing เนี่ยครับ รูปแบบการพูดการฟังแบบนี้เนี่ยจะเป็นการรูปแบบการพูดการฟังที่พยายามต่อยอดความคิดกันครับ เราได้ยินอะไรมาเราเห็นอะไรมาใครนำเสนออะไรเราจะเสริมเราจะเติมเพื่อทำให้ความคิดนั้นมันสมบูรณ์ขึ้นครับ ทำอย่างไรให้เราปิ๊งแวบร่วมกันได้มากขึ้น และขณะเดียวกันเพื่อที่จะสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆได้มากขึ้นครับ อันนี้จะเป็นการเปิดความคิดเปิดหัวใจและเปิดความมุ่งมั่นครับทำให้เราสามารถที่จะต่อยอดซึ่งกันและกันและขณะเดียวกันทำให้สิ่งที่ คนในทีมงานของพวกเราคิดสมบูรณ์และขณะเดียวกันเป็นไปได้จริงครับ มาถึงเรื่องของมิติมุมมองผู้นำณวันนี้นะครับเพื่อที่จะทำให้เราสามารถสร้างการเปลี่ยนแปลงได้เนี่ย มิติมุมมองผู้นำควรจะเป็นแบบมิติมุมมองที่เรียกว่าเป็นแบบเฮลิคอปเตอร์ครับ เราต้องสามารถเห็นภาพใหญ่และขณะเดียวกันเห็นความเชื่อมโยงของสิ่งต่างๆครับ ทำให้เราเข้าใจความเป็นมาเป็นไปและขณะเดียวกันเราจะสามารถเห็นโอกาสใหม่ๆครับ อยากจะขอสรุปนะฮะว่าผู้นำคืออะไรนะฮะผู้นำไม่ใช่เรื่องของตำแหน่งครับไม่ใช่เรื่องของยศถาบรรดาศักดิ์นะครับ และผู้นำและผู้นำที่ดีเนี่ยนะครับส่วนใหญ่แล้วจะต้องเป็นเรื่องของการลงมือทำ ไม่ใช่เรื่องของตำแหน่งไม่ใช่เรื่องของ ยศถาอย่างที่บอกไปนะครับการลงมือทำการฝึกฝนนะครับการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่องครับอันนั้นแหละครับคือผู้นำที่ดี ผู้นำจะต้องเข้าใจว่าสิ่งที่จะเกิดสร้างให้เกิดแรงจูงใจให้กับคนอื่นเนี่ยนะครับไม่ใช่เรื่องของเงินเดือนไม่ใช่เรื่องของโบนัสไม่ใช่เรื่องของรถประจำตำแหน่งหรือสวัสดิการใดๆทั้งสิ้นนะครับ แต่เป็นเรื่องของ เนื้องานของเราฮะ งานที่มีคุณค่า งานที่มีความหมายครับถ้าหากเราสามารถสร้างคุณค่าของงานของเราได้เนี่ยนะครับมันจะเกิดแรงจูงใจให้กับทีมงานของพวกเราครับ การเป็นผู้นำเชิงบวกจะสามารถนำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงครับ และการที่จะเป็นผู้นำเชิงบวกเราต้องไม่ ไม่ปิดกั้นครับ เราต้องเปิดครับที่จะรับข้อมูล รับความคิดเห็นที่บางครั้งอาจจะขัดแย้งกับสิ่งที่เราเชื่อ นะครับและขณะเดียวกันเราต้องไม่ด่วนสรุปหรือตัดสิน นะครับเพื่อที่เราจะสามารถเข้าใจความเป็นมาเป็นไปอย่างลึกซึ้งครับ หนึ่งกรณีศึกษาเรื่องของ ที่ผู้นำ รู้ว่าตนเองไม่รู้ทุกเรื่องนะครับ ครั้งหนึ่งครับผมเคยไปเป็นที่ปรึกษาให้กับธนาคารชั้นนำแห่งหนึ่งในประเทศไทยเนี่ยนะครับ ท่านเชื่อไหมครับว่า เรามีคำถามนะฮะสิ่งที่เราค้นพบเนี่ย น่าสนใจก็คือเรื่องของ การที่ธนาคารทุกวันนี้นะที่บอกว่าทุกๆคนเข้าไปในธนาคารแล้วก็มักจะเจอนะฮะ ในสิ่งที่เรากำลังอาจจะบอกว่ามีเสียงบ่นมากมายพอสมควรด้วยก็คือเรื่องของการถูกขายประกัน นะเวลาที่เราเข้าไป ใช้บริการตามสาขาของธนาคาร สิ่งที่ผมกำลังจะแชร์ตรงนี้ไม่ใช่เรื่องของการที่บอกว่าเรามามองว่าในมุมของ ลูกค้านะฮะว่าจะถูกขายประกันแต่เรามีคำถามจริงๆแล้วตอนนั้นเนี่ยเราเราคุยกันว่าเออ ในเมื่อประกันภัยเป็นเรื่องเป็นเรื่องเป้าหมายหนึ่งของผู้จัดการธนาคาร นะครับในในยุคนี้หรือในยุคที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ใครคือคนที่ขายประกันเก่งที่สุด ในสาขาของธนาคาร นะ มีคำถามเหล่านี้ออกไปเนี่ยมีพยายามคนก็พยายามเดานะฮะพยายามตอบกัน หลายคนก็บอกว่าผู้จัดการสาขาแน่นอนนะครับเพราะผู้จัดการสาขาคือคนที่รู้เรื่อง นะฮะแล้วก็แน่นอนมีรู้ของเป้าหมายอะไรต่างๆรู้จักลูกค้าอะไรต่างๆบางคนก็บอกไม่หรอกน่าจะเป็นผู้ผู้ช่วยหรือรองผู้จัดการนะครับเพราะว่ารับผิดชอบโดยตรงนี่ต้องคอยเพราะผู้จัดการอาจจะต้องมีงานอื่นๆมากมายนะครับ เราไปสืบค้นเราไปพูดคุยนะฮะเราทำงานกับ ธนาคารแห่งนี้เป็นระยะเวลาหนึ่งเนี่ยนะครับ สิ่งที่เราค้นพบฮะ คนที่สำคัญที่สุดในธนาคารนะครับ คือสองคนนะสำคัญเลยนะหนึ่งคือรปภ.ของธนาคารครับรปภ.คือคนที่ทำให้ลูกค้าที่มาใช้บริการที่ธนาคารเนี่ยครับ มีผลเรื่องของความพึงพอใจในการมาใช้บริการอย่างยิ่งครับ นะครับเรื่องที่จอดรถเรื่องการที่บริการดูแลที่จะจูงคนเฒ่าคนแก่ขึ้นไปใช้บริการที่ธนาคารหรือให้คำแนะนำ ในบริการต่างๆของธนาคารได้เป็นอย่างดี นะครับกับอีกคนที่สองฮะ มีผลอย่างยิ่งเลยนะฮะก็คือแม่บ้านนะ มีกรณีศึกษาแม้กระทั่งบอกว่าเมื่อแม่บ้าน ลาหยุดไปเนี่ยนะครับยอดขายประกันตกทันทีเลยฮะ คนก็งงกันใหญ่ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ จริงๆแล้วแม่บ้านล่ะครับคือคนที่เป็นคนรอบๆธนาคารนั่นเองฮะเพราะแม่บ้านจะรู้หมดฮะว่าใครถูกหวยบ้างนะครับ ใครขายพืชพันธุ์ทางด้านการเกษตรได้ใครกำลังจะแต่งงานลูกสาวใครกำลังจะมีงานบุญอะไรต่างๆเขาจะรู้ฮะว่า เมื่อไหร่ก็ตาม คนไหนจะมีรายได้จะมีกำลังซื้อฮะ และเมื่อแม่บ้านหยุดงานไปทำให้ยอดขายตกครับ ซึ่งเรื่องนี้เป็นสิ่งหนึ่งเลยนะที่ทำให้พวกเรา อาจจะบอกว่าผู้นำให้ความสำคัญกับสิ่งที่ตัวเองไม่รู้มาก่อนนะ เมื่อรู้อย่างนี้แล้วเนี่ยนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือดูแลยังไงฮะให้รปภ.ของธนาคารปฏิบัติหน้าที่อย่างดีให้แม่บ้านเนี่ยนะครับมีสุขภาพที่ดีแล้วก็สามารถที่จะดูแลนะครับลูกค้าที่มาใช้บริการที่ธนาคารได้เป็นอย่างดีอย่างต่อเนื่องนะครับก็ทำให้เรื่องเหล่านี้นะครับคืออาจจะบอกว่าบางเรื่องเราในฐานะผู้นำก็ไม่ใช่ว่าเราจะรู้ทุกเรื่องครับ ผมมีพูดถึงผู้นำเชิงบวกไปนะฮะหลายคนเอ๊ะแล้วแล้วผู้นำเชิงลบคืออะไรนะ จริงๆแล้วข้อแตกต่างระหว่างสองเรื่องนี้นะฮะ ผู้นำเนี่ยจริงๆแล้วมนุษย์เราทุกคนเรา เราถูกฝึกมานะฮะตั้งแต่ การเรียนเลยการศึกษาของพวกเราฮะ เราถูกฝึกมาเสมอนะครับในการแก้ปัญหา นะครับ ในการหาข้อบกพร่อง นะครับมันเป็นเรื่องง่ายมันเป็นธรรมชาติมากเลยที่จะเห็นข้อบกพร่องเห็นข้อไม่ดีของผู้อื่นครับ อาจจะพูดได้ว่า โดยธรรมชาติทุกๆคน เราคือผู้นำเชิงลบฮะ เรามักจะเก่งในการที่จะจับผิดฮะ เราเห็นคนอื่นผิดเราเห็นประเด็นที่ไม่ถูกต้องเสมอ นะครับ เอกสารหนึ่งแผ่นฮะ พิมพ์มาถูกต้องหมดเลย นะครับเรามองไม่เห็นนะฮะเราจะไปเห็นข้อบกพร่องเราจะไปเห็นจุดที่ผิดฮะ การที่จะเป็นผู้นำเชิงบวกเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของธรรมชาติครับมันต้องตั้งใจมากนะ เราต้องตั้งใจครับที่จะต้องเป็นผู้นำไม่ใช่เป็นผู้นำจับผิดฮะเพราะนั้นคือสิ่งที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติอยู่แล้ว การที่จะเป็นผู้นำเชิงบวกคือการที่จะเป็นผู้นำจับถูกครับ ทำอย่างไรที่จะเป็นผู้นำจับถูกเราจะมองได้อย่างไรครับว่าอะไรคือจุดแข็งครับ อะไรคือข้อดีครับ อะไรคือสิ่งที่ทีมงานของเรามีอยู่ครับ อะไรคือศักยภาพที่ทีมงานของเรามีอยู่ครับ ในทุกๆเรื่องครับถ้าหากเราเลือกที่จะมองฮะ แม้กระทั่งในปัญหานะครับในวิกฤตนะครับถ้าหากเราตั้งใจที่จะมองฮะ เราอาจจะเห็นโอกาสอยู่ในนั้นครับ เราจะมองเห็นข้อดีในทุกๆเรื่องได้ครับ แต่ไม่ใช่เรื่องง่ายและไม่ใช่เรื่องที่เกิดขึ้นโดยธรรมชาติครับ ผู้นำท่านนั้นจะต้องตั้งใจเป็นอย่างยิ่งครับที่จะเป็นผู้นำจับถูกครับที่จะมองเห็นข้อดีในคนอื่นๆครับ เพราะฉะนั้น ต้องฝึกฝนครับต้องหยุดตัวเองฮะ ก่อนที่จะตัดสินคนอื่น เราพักตัวเองเอาไว้ก่อนครับแล้วลองฟังเขาให้จบครับ เราต้องเน้นฮะเรื่องของการเรียนรู้ในสิ่งที่เรายังไม่รู้ครับ ทุกๆคนเป็นผู้นำได้ครับ อย่างที่ผมเรียนไปก็คือว่าผู้นำที่จะนำการเปลี่ยนแปลงเนี่ยไม่จำเป็นต้องมีตำแหน่ง หรือยศอะไรต่างๆนะครับผู้นำเนี่ยสร้างให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทุกๆคนเป็นผู้นำได้ สิ่งที่สำคัญครับ ท่านรู้ไหมครับว่าในองค์กรของท่านใครคือผู้นำตามธรรมชาติ หาเขาให้เจอฮะและจริงๆแล้วทุกคนมีโอกาสเป็นผู้นำได้โดยที่เขาไม่ต้องมียศไม่ต้องมีตำแหน่งอะไรทั้งสิ้น เวลานี้ครับเพื่อที่จะฝ่าวิกฤตสิ่งที่ผมอยากจะชักชวนก็คือ ให้ทุกๆท่านครับผู้ประกอบการสามารถที่จะชักชวนทีมงานของท่านมาพูดคุยกันได้เลยนะณเวลานี้ สิ่งที่พูดคุยกันก็คือเพื่อให้เรารู้จักเขาให้มากขึ้นครับ เขามีความคิด เขามีอะไร ที่คิดว่าเป็นประโยชน์จะ พัฒนาในส่วนขององค์กรของทุกท่านออกต่อไป นะครับ เราใช้เวลานี้ครับหยุดเพื่อที่จะมาทบทวนครับสิ่งที่เกิดขึ้นและขณะเดียวกันเพื่อที่จะมองหาโอกาส ต่อไปครับ พูดคุยกับทีมงานครับเราอาจจะได้ความคิดดีๆที่เราคาดไม่ถึงนะครับ ทีมงานซึ่งอยู่กับเรามาแล้วก็ขณะเดียวกันก็กำลังเผชิญวิกฤตอยู่ร่วมกันกับพวกเรานี่แหละครับ เขาอาจจะเห็นมุมมองในสิ่งที่ท่านมองไม่เห็นมาก่อน และเรื่องนั้นล่ะครับจะทำให้องค์กรของท่าน เห็นโอกาสใหม่ๆครับเพื่อที่จะสามารถฝ่าวิกฤตในครั้งนี้ร่วมกันไปได้ครับ ผู้นำ คือการกระทำเรื่องสำคัญเลยก็คือว่าผู้นำคือการลงมือทำครับ ผู้นำไม่ใช่เรื่องของตำแหน่งครับ การลงมือทำคือการกล้าที่จะต้องตัดสินใจครับ และต้องกล้าที่จะผิดครับ เราต้องสามารถที่จะเรียนรู้ครับ ถ้าหากเราบอกเราเป็นผู้นำแล้วเราไม่ตัดสินใจเราไม่ทำอะไรเลยเนี่ยนะครับ ลักษณะแบบนั้นไม่ใช่เรื่องของผู้นำครับ ถ้าหากเรามัวแต่รอฮะ ให้สิ่งต่างๆมันเกิดขึ้น ไม่มีทางครับว่าสิ่งต่างๆมันจะเกิดขึ้นอย่างที่เราต้องการนะ แต่ขณะเดียวกันการที่เป็นผู้นำเนี่ยคือการลงมือทำนั่นหมายถึงอะไรฮะ การที่เราจะเป็นผู้นำ ลักษณะของการนำก็คือการก้าวเข้าไปข้างหน้าครับ ก้าวไปในที่ที่เราไม่คุ้นเคยเพราะฉะนั้นมันเราจะก้าวเข้าไปในที่ที่เรา อาจจะบอกได้ว่ามันมีความเสี่ยงอยู่ครับ อาจจะเกิดการผิดพลาดได้ครับ สิ่งสำคัญไม่ใช่การไม่ก้าวครับ แต่การก้าวไปแล้วถ้าหากผิด เราได้เรียนรู้อะไรจากความผิดพลาดนั้น และขณะเดียวกันเพื่อที่เราจะไม่นำพา ความผิดพลาดนั้นต่อไปครับ เราต้องกล้าที่จะยอมรับว่าเราผิดพลาดได้และเพื่อที่เราจะสามารถ ถูกต้องได้ครับ และขณะเดียวกันเราจะนำทีมของเราไปข้างหน้าได้ด้วยครับ ในท้ายนี้ครับก็อยากจะฝากท่านผู้ประกอบการท่านผู้นำนะครับ เรา ร่วมกันกับทีมงานร่วมกันกับผู้อื่นครับสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆครับเพราะเราโดยลำพัง ทำไม่สำเร็จครับ เราไม่สามารถทำงานใหญ่ๆได้โดยเราคนเดียวครับ เราต้องการพลังร่วมครับ ร่วมเรียนรู้ไปกับเพื่อนร่วมงานของเราครับ และขณะเดียวกันสร้างให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่จะเป็นประโยชน์กับตนเองที่จะเป็นประโยชน์กับองค์กรและแน่นอนครับเพื่อที่จะเป็นประโยชน์กับสังคมโดยรวมต่อไป เราจะฝ่าวิกฤตครั้งนี้ไปได้ครับ ด้วยพลัง ด้วยแรง ด้วยกำลังนะครับความร่วมมือของทุกๆคนครับ เป็นผู้นำเชิงบวกและลุกขึ้นมาสร้างการเปลี่ยนแปลงด้วยตัวท่านเองครับ อย่ารอให้คนอื่นมาสร้างการเปลี่ยนแปลงให้เราครับ เราต้องเริ่มด้วยตัวเราเองครับ ให้กำลังใจกับทุกๆคนนะครับผู้นำเชิงบวก สร้างการเปลี่ยนแปลงโดยการสร้างพลังร่วม สร้างทีมให้แข็งแกร่ง ใน Change to Shift พวกเรามาร่วมกันครับสร้างให้เกิดการเปลี่ยนแปลงและสร้างพลังบวกให้เกิดขึ้นในสังคมไทยครับ Change to Shift เรียนให้ครบจบส่งแผนรอดแน่